ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธัญศิภรณ์ ณ น่านนะคะ มาจากสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ความตั้งใจในการที่จะมาเรียนหลักสูตรบริหารยุทธศาสตร์เนี่ยนะคะ จริงๆมาเรียนตั้งแต่หลักสูตรที่หนึ่งหลักสูตรที่สองตั้งใจมาเรียนให้ครบเลย เพราะด้วยคำแนะนำจากท่านคณบดีแล้วก็ท่านรองคณบดีที่มาเรียนก่อน ทั้งสองท่านเนี่ยบอกว่า ตอนมาเรียนเนี่ยได้รูปแบบของการคิดวิธีคิดวิธีการจัดการลงรายละเอียดที่ทำให้เราเอาไปใช้ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ค่ะ ระหว่างทางตอนนี้เรากำลังปรับ direction ของสำนักวิชาของคณะเกษตรจุฬาเนี่ยเพื่อที่จะให้เป็นเกษตรที่ทันสมัย เรากำลังคลิกทำงานกับเรื่องของการวางกลยุทธ์วางยุทธศาสตร์วางอะไรต่างๆของวิชาพอดี พอท่านคณบดีมาเรียนเนี่ยก็ท่านก็บอกว่าต้องมาเรียน เพื่อที่เราจะได้เอา องค์ความรู้เอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้ที่นี่ซึ่งเรียนรู้ทุกอย่างเป็นรูปธรรมในเชิงของการปฏิบัติ เราสามารถเอาไปใช้ได้เลย แล้วก็มาเรียนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ ในวันแรกที่มาเรียนก็ก็เห็นถึงประโยชน์แล้วก็เราก็ทำให้เราอ๋อได้ในหลาย ๆ เรื่องว่าตกลง vision mission อะไรต่างๆเนี่ยมันคืออะไรที่เราไม่รู้ไม่ได้เข้าใจแต่เราจะไปวางแผนหรือไปออกแบบนี้ซึ่งจริงไม่ควรเราเป็นต้องมาเข้าใจก่อนเพื่อที่ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะทำ อย่างที่อาจารย์ดำรงพูดเสมอว่าต้อง do the right thing ถ้าเกิดเราเริ่มต้นที่ดีประสิทธิผลก็เกิดเราทำทุกอย่างอย่างมีประสิทธิภาพและอย่างที่สำคัญบอกว่าทุกอย่างมันจะมันจะเขาเรียกคะสมดุลในเรื่องของงบประมาณหรือหรือหรือความคุ้มค่ามันจะเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเรื่องจริงค่ะที่มาเรียนแล้วได้แล้วที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่ยุทธศาสตร์ของการบริหารคณะหรือสำนักวิชา แต่เราพูดถึงเรื่องของยุทธศาสตร์หรือการทำโครงการที่ทางมหาวิทยาลัยเองพยายามจะพุชให้ทุกคณะทำโครงการ หรือแม้แต่ทั้งคณะเกษตรจุฬาเองที่ตั้งอยู่ที่นั่นเนี่ยจำเป็นต้องทำโครงการไม่ว่าจะตอบโจทย์แก้ปัญหาเชิงพื้นที่ หรือเรามองเป้าในการพัฒนาบุคลากรทางด้านการเกษตรของประเทศเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นมาเรียนแล้วได้ทั้งองค์ความรู้ได้ได้ความเข้าใจและที่สำคัญปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ถือเป็นเขาเรียกไงคะเป็นเป็นความประทับใจถือเป็นความ คุ้มค่าที่เราได้มาเรียนที่นี่จริงๆค่ะ และที่สำคัญที่ชอบมากๆนะคะคืออาจารย์ในคลาสเนี่ยค่ะอาจารย์ดำรงอาจารย์โอเองเนี่ยมีเครื่องมือที่ทำให้เราเอาไปใช้ได้ ในระหว่างทางที่เรียนเราได้เวิร์กช็อปนั่นคือทำให้เรามี skill มีทักษะในการใช้โปรแกรมใช้เครื่องมือ แล้วพอจบออกไปเอาไปใช้ได้เลย ต้องแนะนำค่ะว่าถ้าเรากำลังจะทำโครงการเราจะทำแผนยุทธศาสตร์อะไรต่างๆ ก็ต้องมาเรียนนะคะมากกว่าสิ่งที่มีองค์ความรู้คืออย่างที่บอกเรามีทักษะแล้วก็ปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ